คันมันอยู่ไกลๆ แล้วเฮาสิเอิ้นมันว่าความฝัน แต่คันเฮาเข้าไปใกล้มัน มันสิเปลี่ยนชื่อว่าเป้าหมาย แต่คันมื้อใดมันอยู่ในมือเฮา เฮาสิเอิ้นมันว่าความสุข คันมื้อนี้คิดว่ารวยบ่พอ ก็ให้อวยคอไปเบิ่งขอทาน คันคิดว่าบ่สวยบ่หล่อทรมาน ก็ให้หันคอไปเบิ่งคนพิการที่เพิ่นคลานย่าง ความอยู่ไกลเฮ็ดให้ใจเฮาคิดฮอด ความกล้าสิสอนตอนเฮาย้าน เฮาสิฮู้ตัวตนของคนรอบข้างของเฮาก็ต่อเมื่อเฮาทุกข์ยาก เฮาสิฮู้ตัวตนที่แท้จริงของคนที่บอกว่าฮักเฮามาก ก็ต่อเมื่อเฮามาลำบากนำกัน มีโอกาสเว้าก็ให้เว้ามื้อนี้ มีโอกาสเฮ็ดก็ให้เฮ็ดมื้อนี้ เพราะคำว่าเอาไว้ทีหลัง บางทีมันก็อาจสิเปลี่ยนมาเป็นคำว่าสายเกินไปก็ได้